ไม่ไกลจากโรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์สมากนัก ที่นี่คือที่ประทับระหว่างทรงศึกษา มีชื่อว่าพระตำหนักฟริมลี่พาร์ค ซึ่งปัจจุบันเป็นสถานที่อบรมวิชาทหารระยะสั้นของกระทรวงกลาโหมอังกฤษ คาดกันว่า ห้องที่เคยประทับน่าจะเป็นห้องนี้ ซึ่งเป็นห้องชั้นบนสุดของอาคารและบริเวณพื้นถูกยกระดับให้สูงกว่าห้องอื่นที่อยู่ในชั้นเดียวกัน ปัจจุบันนี่คือห้องพักของนักเรียนวิชาทหาร ทุกคนที่เคยมาอบรมที่นี่ต่างรู้กันดีว่า ห้องนี้เคยเป็นห้องที่ประทับของมกุฎราชกุมารจากสยามเมื่อ100 กว่าปีที่ผ่านมา
Frimley Park Manor House was built in 1599 by the members of the Tichborne family. In fact, it was the first home occupied by James and Mary Tichborne when they were married. The Tichborne family occupied the house for 6 generations, so they then sold the house to a man named James Laurel, who did many of the improvements, like the landscaping the gardens, putting an extra story onto the house. Since then, the house has been owned by very many different people, but it still remains very much today as it did when it was first built. The Thai Crown Prince lived here from 1898 to 1902 when he rented the house. We have found him listed in a census that was taken of the house in 1901, and it lists all the occupants of the building, one of which is the Crown Prince. He was staying in the house because he was an officer cadet at the Royal Military Academy Sandhurst, where he was doing his initial training. Once he'd completed that course, he was then attached to the Royal Artillery nearby in Aldershot, and he still remained in the house there.
เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์ส สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็ได้เสด็จเข้ารับราชการทหารในกรมทหารราบเบลเดอรัมที่นอตแคมป์เมืองออนเดอร์ช็อตเช่นเดียวกับนักเรียนทหารรุ่นเดียวกัน ปัจจุบัน ที่ตั้งของน็อตแคมป์ได้พัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชน ส่วนข้าวของเครื่องใช้ของทหารในช่วงนั้น ได้ถูกนำมาจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์ทหารเมืองออนเดอร์ช็อต หลังจากเสด็จไปประจำการที่น็อตแคมป์ได้1 เดือน ก็ได้เสด็จไปประจำหน่วยภูเขาที่ 6 ค่ายฝึกทหารปืนใหญ่ที่โอ๊กแฮมตัน และทรงศึกษาที่โรงเรียนปืนเล็กยาวที่เมืองไฮ
ช่วงเวลาที่พระราชโอรสกำลังทรงศึกษาในยุโรป เป็นช่วงเวลาที่สยามกำลังเผชิญหน้ากับการคุกคามทั้งจากอังกฤษและฝรั่งเศส พุทธศักราช 2440 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตัดสินพระราชหฤทัยเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกเพื่อหวังจะคลี่คลายปัญหาดังกล่าวนอกจากนั้นสยามยังหวังผลในการสร้างภาพลักษณ์ในยุโรปเพื่อเกื้อหนุนสถานะทางการเมืองระหว่างประเทศ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินจากสยาม โดยมีหมายกำหนดการยาวนานกว่า 9 เดือน
นอกเหนือจากการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อบ้านเมือง การเสด็จประพาสยุโรปครั้งนี้ ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพระราชโอรสที่ทรงศึกษาอยู่ในยุโรป ซึ่งทรงจากกันมานานหลายปี การเจริญสัมพันธไมตรีกับพระราชวงศ์ต่างๆในยุโรปครั้งนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้โดยเสด็จสมเด็จพระบรมชนกนาถในสถานที่สำคัญต่างๆหลายแห่ง นี่คือโอกาสสำคัญ ที่ทำให้ทรงเรียนรู้งานจากสมเด็จพระบรมชนกนาถโดยตรง รวมถึงจากบุคคลสำคัญต่างๆที่ทรงพบ การตามเสด็จในคราวนั้น ยังนับเป็นการแนะนำมกุฎราชกุมารสยามให้เป็นที่รู้จักในยุโรปมากขึ้น เพราะหลังจากนั้น ได้ทรงเป็นผู้แทนพระองค์สมเด็จพระบรมชนกนาถ เสด็จพระราชดำเนินเยือนราชสำนักนานาประเทศ รวมทั้งทรงร่วมงานสำคัญของราชสำนักนั้นๆอยู่เสมอ สัมพันธไมตรีที่เกิดขึ้นระหว่างทรงศึกษานี้ ได้มีส่วนสำคัญที่ช่วยเกื้อหนุนนโยบายด้านต่างๆของพระองค์ในรัชสมัยต่อมา
ระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประทับในอังกฤษในช่วงเดือนกันยายน อันเป็นเดือนพระราชสมภพ ยังมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น และยังสร้างความประทับใจให้กับชาวไทยมาจนถึงทุกวันนี้ พระตำหนักแทบโลที่มีอายุเก่าแก่กว่าพันปีหลังนี้ คือบ้านที่รัฐบาลสยามตัดสินใจขอเช่า เพื่อจัดงานเฉลิมฉลองเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2440
The building has got a long historical significance, and as you'll see, there's a Saxon burial mound here that's from, and so it's a Saxon area from around 600 onwards. We know that there was also Christians here, and you'll see that there used to be a Christian preacher who preached from a Saxon mound and then baptized people in the pond. So it's got a very long history of different families that have owned it and been here. And perhaps the most famous are the Grenfell family in the late 19th century, who went on to become Lord and Lady Desborough, who have Olympic significance, as well as they is renowned in this area for Having scholars and thinkers and poets come, and they created a community called the Souls, where they would have lively debate about the day and literary and art. And it was at that time that your king came to stay here.
ณ พระตำหนักแทบโลแห่งนี้เมื่อ100 กว่าปีที่ผ่านมา นอกจากพระราชวงศ์และข้าราชการสยามที่ต่างมาร่วมงานวันคล้ายวันพระราชสมภพกันอย่างพร้อมเพรียงแล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังได้ทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับพระราชโอรสทุกพระองค์อย่างพร้อมหน้าเป็นครั้งแรก ภาพเหล่านี้แม้จะบันทึกมานานกว่า100 ปี แต่ก็ยังเป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับชาวไทยทุกคนเสมอมา ช่วงเวลาที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประทับในยุโรปจึงเป็นช่วงเวลาที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้มีโอกาสใกล้ชิดกับสมเด็จพระบรมชนกนาถอีกครั้งหลังจากที่ทรงจากกันมานานกว่า4 ปี
หลังจากที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาทหารแล้ว พระองค์เองยังต้องทรงศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย เดี๋ยวตอนหน้าเรามาชมกันนะครับว่าสาขาวิชาใดที่จำเป็นต่อมกุฎราชกุมารของสยาม และหลังจากจบการศึกษาแล้ว ท่านจะต้องได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติพระราชภารกิจใดบ้าง ชมกันได้ในตอนหน้านะครับ
เมื่อสยามเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี่จึงเป็นครั้งแรกที่ธงไตรรงค์ธงชาติแบบใหม่ของสยามได้ปรากฏสู่สายตาชาวไทยและนานาประเทศ อีกเหตุผลที่สำคัญคือเพื่อแก้ไขปัญหาการชักธงช้างผิดด้านหรือผิดรูปร่างไปจากความเป็นจริง แนวคิดในการใช้ธงไตรรงค์อันประกอบไปด้วยแถบสีแดงขาวและน้ำเงินนี้เกิดขึ้นจากการที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงอ่านบทความของผู้ใช้นามแฝงว่า Aquaris ในหนังสือพิมพ์กรุงเทพเดลิเมล์ฉบับวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2460 ที่กล่าวถึงธงสยามแบบใหม่ว่ามีลักษณะที่ยังไม่สง่างามพอและเสนอแนะว่าธงชาติสยามควรมีริ้วตรงกลางสีน้ำเงินซึ่งเป็นสีส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ และถ้าเปลี่ยนธงชาติตามนี้ธงชาติไทยจะมี3สีคือแดงขาวและน้ำเงิน ซึ่งเป็นธงชาติแบบใหม่ที่มีความสง่างามเทียบทันอารยประเทศ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ซึ่งได้ทรงทดลองวาดภาพธงสามสีลงในบันทึกและทรงเห็นว่ามีความงดงามและสง่ายิ่งนัก ดังนั้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติธงออกประกาศใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2460 นับตั้งแต่นั้นมาธงไตรรงค์หรือธงชาติไทยได้โบกสะบัดพลิ้วไหวไปในทุกพื้นที่ทั่วประเทศซึ่งตราบจนทุกวันนี้ธงชาติไทยยังเป็นเครื่องเตือนใจที่ได้ระลึกถึงความเจริญก้าวหน้าของประเทศที่ได้เข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอีกด้วย